สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีไปยัง FC MotoGP นะครับมาเจอกับเพื่อนๆในช่วงภาคกลางวันนะฮะบอกเลยนะฮะว่าในวันนี้นะครับข้อมูลก็คงจะเยอะแยะมากมายผมเองก็ไม่สามารถที่จะ โพสต์ได้ทันนะฮะหมายถึงว่าเป็นบทความบทสัมภาษณ์อะไรต่างๆของนักแข่งชื่อดังของนักแข่งที่เป็นกระแสที่แฟนๆอยากจะทราบอยากจะรู้เนี่ยเอาเป็นว่าก็จะสลับทั้งบทความและก็ทั้งพอดแคสต์มานะฮะอาจจะได้เจอกับเพื่อนๆเนี่ยหลายคลิปบอกกันเอาไว้เลยนะฮะทุกคนก็ติดตามกันได้ในตรงนี้นะวันนี้เป็นการทดสอบรถในวันที่2ครับสำหรับ Pre-Season Test ที่เซปังเซอร์กิตมาเลเซียนะฮะเมื่อวานนี้ก็เป็นความสำเร็จอันยอดเยี่ยมของ Yamaha ของ Fabio Quartararo นะฮะเราก็ได้คุยกันในภาพรวมกันไปแล้วในคลิปเมื่อคืนนี้นะครับกับ การทดสอบวันแรกที่ Quartararo นั้นมีเวลาอยู่ในตำแหน่งหัวแถวนะครับแม้ว่าจะเป็นเวลาที่อาจจะยังเรียกว่าอาจจะไปได้อีกอยู่นะครับอาจจะเป็นตัวเขาหรือจะเป็นใครก็ได้เพราะว่าสถิติมันยังคงห่างจากตัวเลขเวลาที่เจ้าของสถิติสนามอย่างฟรานเชสโก บัญญาทำเอาไว้เมื่อปีที่แล้วอยู่เนี่ยประมาณ 1.2 วินาทีกันเลยทีเดียวนะทุกคนในส่วนของทางเสี่ยแฟบนะครับเมื่อวานนี้เสร็จสิ้นการลงสนามไปก็ไปให้สัมภาษณ์กับ GP1 นะครับสื่อมอเตอร์สปอร์ตชื่อดังของอิตาลีมากมายหลายคำถามหลายมุมมองนะครับที่น่าสนใจ exclusive มากๆเลยฮะเดี๋ยววันนี้จะนำมาขยายความนำมาเล่านำมาวิเคราะห์ให้ฟังนะครับว่าเสี่ยแฟบเนี่ยมีความเห็นอย่างไรกันบ้างกับนะฮะความเร็วในตำแหน่งหัวแถวของ Yamaha เมื่อวานนี้นะฮะ <coughs> Quartararo บอกนะครับว่าเราก็เร็วกว่าในรอบ qualify เมื่อปีที่แล้วอยู่เนี่ยไม่ถึง 0.1 วินาทีนะ มันก็เป็นความรู้สึกในเชิงบวกนั่นแหละก็เห็นได้ชัดว่าใน ช่วงสุดสัปดาห์ของการแข่งขันเนี่ย คุณก็จะมุ่งเน้นไปหาแต่ตัวเลขเวลาที่มันดีที่สุดแต่ในทางกลับกันเราก็พยายาม หลายๆอย่างนะเพื่อที่จะ ทำให้มันดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนยางใหม่นะครับเพื่อที่จะมองหาประสิทธิภาพที่เพิ่มขึ้นนะครับหลังจากที่เรามีช่วงเวลาในการลง test ไปใน2วันแล้วเนี่ยแล้วก็พักผ่อนไปนะฮะนั่นก็ถือว่าเป็นการตามล่าเวลาที่ดีที่สุดไปดังนั้นในวันนี้ผมก็เลย สามารถพูดได้นะฮะว่าเราเนี่ยทำได้ดีแล้วล่ะนะครับ คำถามแรกนะครับถูกถามว่า ในเมื่อวานเนี่ยคุณได้ทดสอบ วันแรกเนี่ยคุณได้ทดสอบแชสซีนะครับแล้วก็เรื่องของ aerodynamic มาเนี่ยคุณรู้สึกยังไงบ้างล่ะ เสี่ยแฟบตอบว่าเราก็ได้ตรวจสอบในเรื่องของตัวถังไปแล้วนะครับในการ test ถึงแม้ว่าเราจะยังคงจะต้องปรับปรุงเรื่องของ aerodynamic อยู่เนี่ยแต่เราก็พยายามที่จะหาจุดที่มันสมดุลที่สุดนะฮะระหว่าง รูปแบบใหม่แล้วก็การ setting ในปัจจุบันนะครับแต่ก็จะมุ่งเน้นไปส่วนของระบบอิเล็กทรอนิกส์อยู่นะฮะ <coughs> คำถามต่อมานะครับบอกว่าเรื่องของลมที่สนามเซปังเนี่ยมันรบกวนคุณหรือเปล่าล่ะนะฮะที่นี่จะลมแรงนะครับบางช่วงนะ เสี่ยแฟบบอกว่าในบางโค้งมันก็ทำให้ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นะ จะเป็นโค้งที่4หรือโค้งที่5นี่แหละแต่ในโค้งอื่นๆเนี่ยมันก็มาช่วยเราได้มากละดังนั้นผมก็ ไม่คิดว่ามันจะเรียกว่าจะเสียหายอะไรนะครับกับการวิเคราะห์ข้อมูลของเรา คำถามต่อมานะครับ ถูกถามว่าในทีมเนี่ยนะครับภาพรวมนี้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างล่ะนะเสี่ยแฟบบอกว่า ถ้าเป็นปีที่แล้วนะผมเนี่ยไปกดดันหัวหน้าโปรเจกต์นะครับก็คือ ซูมิซังนะฮะแล้วก็แม็กซ์บาโตลินีนะครับซึ่งก็ ผมสนับสนุนเขาเป็นอย่างมากเลยล่ะก็คืออยากจะให้ใช้แนวความคิดในทางยุโรปเนี่ยนะครับก็คือรู้ว่าแนวความคิดทางยุโรปกับทางญี่ปุ่นเนี่ยมันแตกต่างกันแต่ผมเนี่ยก็จะผลักดันเพื่อที่จะให้เอาชนะแนวคิดของทางญี่ปุ่นให้ได้ ซึ่งผลก็คือในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลเนี่ยโดยเฉพาะในรอบ qualify สิ่งต่างๆมันก็ค่อยๆดีขึ้นนะตอนนี้เนี่ยก็เรียกว่ามันมีรถโรงงานอยู่แล้วในสนามเนี่ย4คัน นะครับก็จะต้องมีช่วงเวลาที่จะต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์นะฮะ คำถามต่อมานะครับ ใช้คำว่า smooth นะครับ คำว่า smooth ก็คือคำว่าราบรื่นลงตัวอะไรทำนองนั้นนะครับ ติดไว้ตรงหน้าจอแดชบอร์ดนะฮะคือถ้าสังเกตเนี่ยจะเห็นไม่รู้ว่ากล้องจะ pan ไปบ้างหรือเปล่าเนี่ย นะครับถูกถามว่าตรงนี้นะครับ ถ้าเสียงแฟบบอกว่าในจากที่ประเทศไทยเนี่ยนะครับการแข่งขันในปีที่แล้วเนี่ยเราก็เริ่มทำงานเกี่ยวกับระบบอิเล็กทรอนิกส์ นะครับผมเองก็ได้สังเกตดูพฤติกรรมของรถแข่งของดูคาตินะแล้วก็ผมก็รู้ว่าผมยังต้องเปลี่ยนแปลงสไตล์การขับของตัวเองละรวมทั้งเรื่องของระบบอิเล็กทรอนิกส์ด้วย เพราะว่าสัญชาตญาณของผมเนี่ยมันก็บอกว่านะครับ จะต้องออกไป ในสนามแข่งแล้วก็พยายามอย่างเต็มที่เพื่อที่จะดึงเอาทุกอย่างนะครับจากตัวรถเนี่ยออกมาให้ได้ แต่บางครั้งเนี่ยคุณก็จะต้องแบบว่า ลงมือทำมันอย่างใจเย็นมากขึ้นด้วย คุณก็จะต้องมีความเฉียบคมมากขึ้นด้วยดังนั้นการใจเย็นเนี่ยมันก็ดีกว่านะฮะแล้วก็คือ การเขียนคำนะครับ wording คำว่าราบรื่นคำว่า smooth เนี่ยนะฮะลงไปเนี่ยก็คือเป็นวิธีการเตือนใจของผมในเรื่องนี้ แหมเสี่ยแฟบเข้าใจทำนะฮะ คำถามต่อมานะครับ คุณประเมินวันแรกเป็นยังไงกันบ้างล่ะนะฮะผลงานนะ เสี่ยแฟบบอกว่ามันก็น่ายินดีนะเพราะตอนแรกเนี่ยผมอยู่อันดับที่12ถึง14นู่นล่ะ ดังนั้นมันก็เป็นเรื่องที่ดีแม้ว่าจะเป็นเพียงแค่วันแรกก็ตามเถอะ แต่การที่อยู่ข้างหน้ามันยังไงมันก็ยังดีกว่าอยู่ข้างหลังอยู่แล้วล่ะมันก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับเราที่จะได้ทำงานกันต่อไปในแบบนี้แล้วก็จะพยายามนะครับกดเวลาให้ลงไปได้อีกนะฮะ คำถามต่อมานะครับบอกว่าการเปลี่ยนแปลงในเรื่องใดบ้างล่ะที่เหมือนจะมีประสิทธิภาพสูงที่สุดอ่ะ เสี่ยแฟบบอกว่าก็โดยทั่วไปก็คงจะเป็นวิธีการทำงานแล้วก็การลองทำสิ่งต่างๆนะครับคือหาชิ้นส่วน part ใดๆเนี่ยมันมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นเนี่ยคุณก็ต้องเก็บมันไว้นะ หรือไม่ก็คุณก็จะต้องทิ้งมันไป คือในอดีตเนี่ยวิธีการทำงานก็คือ การใช้สิ่งที่มันไม่ได้รับผลตอบรับที่ดีเนี่ยต่อไปนะครับ แต่ด้วยการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของทัศนคติความคิดตรงนี้เนี่ยคุณก็จะสามารถก้าวหน้าได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็คำถามต่อมานะครับ ถูกถามว่า มีอะไรที่ได้รับการปรับปรุงแบบมันมีอะไรที่แบบเป็นพิเศษพิเศษมีนัยสำคัญสำคัญบ้างอ่ะนะฮะ เสี่ยแฟบก็บอกไม่มีหรอกนะฮะจริงๆแล้วผมก็คิดว่ามันก็เป็นวิธีการทำงานแบบทั่วๆไปนะครับก็เริ่มต้นด้วยการขับขี่ของผมที่อาจจะต้องเปลี่ยนแปลงไปจากสไตล์เดิมมากพอสมควรละ เดี๋ยวตอนนี้ผมก็พยายามที่จะ copy สิ่งต่างๆที่ทำให้ผมเนี่ย คือทำได้เร็วนะครับก็พยายามจะทำซ้ำให้มันได้มันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีละเพราะว่ามันจะมีรถแข่งมากขึ้นนะครับแล้วก็จะมีข้อมูลมากขึ้นด้วยนะฮะนะครับนี่คือสิ่งที่ Fabio Quartararo นะครับให้สัมภาษณ์กับสื่อ GP1 ไว้ใน เมื่อวานนี้นะครับในฐานะของนักแข่งที่เร็วที่สุดเวลาของเขา 157.55 นะครับก็คือเร็วกว่าอันดับที่2มาร์ค มาร์เคสจากดูคาติเนี่ยแค่เสี้ยววินาทีเองนะครับ 0.05 วิ่งมาพร้อมๆกันนี่แทบจะ มองกันไม่ออกแล้วฮะว่าใครช้าใครเร็วกว่ากันนะครับถือว่าฝ่าดงดูคาติมาได้นี่ก็ไม่ธรรมดาละนะฮะทุกคนแต่เวลาของแฟบนะครับเมื่อเอาไปเทียบกับการ shakedown test ในก่อนหน้านู้นนะครับซึ่งเจ้าตัวเองก็เป็นคนที่ทำเวลาได้ดีที่สุดเนี่ยก็คือปรับปรุงเวลาของตัวเองได้ประมาณ 0.3 กว่า 0.4 ราวๆนี้นะฮะ ซึ่งมันก็ถือว่าดีกว่าเวลาในปีที่แล้วอยู่นะครับคือดีกว่าในภาพรวมทั้งเวลาของตัวเองนะฮะในการ Pre-season Test ปีที่แล้วที่เซปังตรงนี้แล้วก็เวลาในภาพรวมของนักแข่งทุกคนด้วยนะครับแม้ว่าอาจจะยังไม่ได้ว่าดีถึงขั้นเลยครึ่งวินาทีไปนะครับประมาณ 0.3 0.4 เนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดที่เรียกว่าแฟนๆยามาฮ่าเนี่ยก็คงจะต้องได้ตามลุ้นตามต่อกันไปในตรงนี้นะฮะกับความเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งอย่างที่เกิดขึ้นนะครับเราคงจะบอกว่ามันคงไม่มีผลอะไรมากหรอกจะไปพูดแบบนั้นก็คงจะไม่ใช่นักนะครับเพราะว่ายามาฮ่าเองก็ลงทุนทุ่มเทนะครับทั้งทรัพยากรบุคคลนะครับทั้งในเรื่องของวิธีการในเรื่องของเทคโนโลยีอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามานะฮะการที่มีพราแม็กนะครับทีมที่ประสบความสำเร็จที่สุดในไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยมาร่วมทีมแน่นอนนะครับว่าประสบการณ์ต่างๆของพราแม็กเนี่ย ไม่มากก็น้อยมันก็คงจะต้องมีผลในเชิงบวกอยู่แล้วล่ะแม้ในทางปฏิบัตินะครับพราแม็กจะเป็นทีมที่ทำงานกับสูบวีมาตลอดเนี่ยนะฮะแต่อย่าลืมนะครับว่ายามาฮ่าตอนนี้ก็ นอกจากนะครับการพัฒนารถเพื่อที่จะแข่งขันในปีนี้ด้วยสูบเรียงเนี่ยแต่เครื่องยนต์สูบวีก็ได้รับการ พัฒนานะครับควบคู่กันไปนะฮะซึ่งประเด็นตรงนี้เดี๋ยวผมจะขอพูดในประเด็นสุดท้ายนะครับว่า ตามจริงแล้วมันก็ยังไม่มีความคืบหน้าในส่วนของเรื่องของสูบวีนะครับว่าจะต้องลงสนามเมื่อไหร่ อาจจะเป็นเพราะว่าอย่างนี้ครับตอนนี้ก็คงจะพยายามโฟกัสไปที่สูบเรียงที่จะต้องใช้ก็คือจะต้องเอาข้อมูลที่ตรงเป๊ะที่แม่นยำที่สุดมานะฮะก่อนที่จะต้องเลือกเอาเครื่องยนต์นะครับตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยมาใช้ในการแข่งขันในทั้งฤดูกาล คือถ้าวัดจากระดับความสำคัญของงานเนี่ยนะครับก็คือการเตรียมรถเพื่อที่จะแข่งขันในปีนี้ซึ่งก็คงจะเป็นสูบเรียงนั่นแหละครับ M1 เวอร์ชันสูบเรียงเนี่ยจะเป็นสิ่งที่สำคัญมาเป็นอันดับแรกฮะ ส่วนสูบวีเนี่ยก็คือก็คงจะให้มันเสร็จสิ้นงานนี้ไปก่อนนะฮะเพราะว่าในช่วง จากนี้ไปเนี่ยมันก็จะเป็นช่วงที่ยุ่งของยามาฮ่าของทุกค่ายทุกทีมเลยนะฮะเพราะว่าก่อนสนามแรกจะมาถึงเนี่ยนักแข่งนะครับก็จะต้องเก็บข้อมูลหาสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อที่จะได้มาลงความคิดเห็นกันนะครับว่าตกลงแล้ว M1 นะครับเวอร์ชั่นไหนล่ะที่จะใช้ลงแข่งขัน แม้นะครับความจริง Yamaha จะสามารถอัปเดตเครื่องยนต์ได้ตลอดนะครับในทั้งฤดูกาลจากกฎความช่วยเหลือกฎสัมปทานพิเศษก็จริงเนี่ยนะครับแต่ การที่เรียกว่า ถ้าสมมติว่าไปชี้ถูกชี้ผิดมามันก็ไปมีผลเหมือนกันนะในเรื่องของสเปคเครื่องนะฮะ สมมติว่าถ้าชี้ผิดมามันก็หมายความว่าจะต้องเสียเวลาแล้วช่วงเวลาในช่วงต้นฤดูกาลนะมันถือว่าสำคัญตรงที่ว่าสมมุติถ้าคุณเลือกสเปครถที่มันถูกนะครับที่มันตรงประเด็นตอบโจทย์นักแข่งที่สุดในภาพรวมเนี่ยคุณก็จะสามารถเรียกว่าเก็บคะแนนได้อย่างเป็นกอบเป็นกำในช่วงแรกของฤดูกาลแล้วนะครับ มันก็จะเป็นเหมือนทุกคนได้ยินคำนี้นะครับคือถ้าเริ่มต้นได้ดีเนี่ยก็เหมือนชนะไปครึ่งก้าวแล้วอะไรทำนองนั้นน่ะหมายความว่าคุณก็ไม่ต้องมาเสียเวลาในการที่จะควานหา วิธีการแก้ปัญหาต่างๆหรือว่าวิธีการหาสิ่งที่ดีที่สุดก็คือคุณก็ต่อยอดจากสิ่งที่ดีไปแล้วมันก็จะทำให้การทำงานในฤดูกาลเนี่ยมันก็ราบรื่นไปเรื่อยๆนะครับในอนาคตข้างหน้านะแต่ในทางกลับกันนะครับถ้าเกิดว่าคุณเลือกสเปคมาผิด เข้าใจว่าในแต่ละทีมก็จะมีสเปคให้หลายแบบนะครับเลือกมาผิดแล้วทีนี้คุณก็จะมาพลาดพลั้งในช่วงต้นฤดูกาลนะฮะในขณะที่คนอื่นเขาก็จะนำหน้าคุณไปเนี่ยคุณก็จะใช้เวลาตรงนี้ในการแก้ไขปัญหากว่าจะแก้ไขได้หรือจะเมื่อไหร่ยังไงไม่รู้นะครับถ้ากลับมาอีกครั้งคุณอาจจะตามคนอื่นเขาไม่ทันแล้ว ตรงนั้นนะครับก็เห็นภาพได้ชัดเจนกันนะฮะเอาย้ำนะครับวันนี้นะฮะ9โมงนะครับในขณะที่ผมอัดคลิปรายการอยู่ใกล้แล้วอีกประมาณ20นาทีนะฮะเพื่อนๆฟังผมอยู่ตอนนี้ก็คงจะลงสนามกันไปสำหรับ Pre-season Test ในวันแรกอย่างที่ผมบอกไปต้นรายการนะครับว่าเวลาของเสี่ยแฟบแม้จะเร็วที่สุดก็ตามเนี่ยแต่มันยังคงห่างจากหัวแถวห่างจากสถิติสนามนะครับที่ดูคาติเคยทำไว้เมื่อปีที่แล้วเนี่ยถึงประมาณ 1.2 วินาทีเลยทีเดียวนะฮะดังนั้นมั่นใจเหลือเกินครับว่าวันนี้ทั้งเสี่ยแฟบแล้วก็ทั้งนักแข่งทุกคนนะครับคงจะปรับปรุงเวลานะครับได้ดีขึ้นกว่าเมื่อวานช่องทางการรับชมนะครับก็คงจะมีแต่ไลฟ์สดสตรีมมิ่งนะครับที่ เขาจะเอาแค่ Data ตัวเลขนะครับออกมาให้เราได้เห็นเพราะว่าไม่มีการถ่ายทอดสดอย่างเป็นทางการนะครับจากทางMotoGP นะฮะดังนั้นเดี๋ยวติดตามผมใน Facebook Fanpage แล้วกันนะครับผมก็จะแจ้งบอกกันไปนะครับตามจริงเพื่อนๆพิมพ์ใน YouTube ก็เลยก็ได้นะครับพิมพ์คำว่า Pre-season Test 2025 MotoGP อย่างเงี้ยมันก็จะขึ้นมาเจอนะครับแล้วก็จิ้มเข้าไปที่เมนู Streaming ไลฟ์สดนะฮะก็จะเห็นนะครับมันก็จะผมจำชื่อช่องไม่ได้นะครับแต่ก็จะมีช่องเดียวนั่นแหละที่เขา stream มาให้เราได้ดูก็จะได้เปรียบเทียบเวลากันไปแต่ใดๆแล้วก็ตามนะครับก็ฝากไปติดตามผมใน Facebook นั่นแหละนะฮะจะสะดวกกว่านะครับ เพราะว่าจะมีอัปเดตข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยมาระหว่างวันนะครับตรงนี้ผมก็ลุยงานกลับมาลุยงานกันอย่างหนักหมายถึงว่างานตรงนี้นะฮะเพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้รับทราบข้อมูลกันได้ทันท่วงทีนะครับความตื่นเต้นความมันความเร้าใจเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วนะฮะแม้ว่าสนามแรกจะยังไม่มาถึง แต่อย่างที่บอกไปนะทุกค่ายทุกทีมกำลังทำงานกันอย่างเข้มข้นนะครับในการที่จะเก็บข้อมูลให้ได้ดีที่สุดมากที่สุดตอบโจทย์และตรงประเด็นที่สุดก่อนฤดูกาลจะมาถึงในวันที่ 28 กุมภาพันธ์เป็นสนามแรกที่ประเทศไทยครับ เดี๋ยวเจอกับผมได้เร็วๆนี้นะครับ บอกไว้เลยนะครับ วันนี้น่าจะเจอกันอย่างต่ำใน 4-5 ครั้งแหละผมว่านะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีทุกคนครับ